ท่านผู้ฟังครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ กิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนี้แน่นอนครับ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายนะครับ ประเมินเศรษฐกิจไทยกันครับในช่วงปลายปีนี้ แล้วก็ปีหน้าว่ามีทิศทางอย่างไรคึกคักหรือไม่ พูดคุยประเด็นนี้กันกับดร.ธนิต โสรัตน์ รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนฤนาถแล้วก็คุณทรงพลนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านรองประธานคะ เรามาประเมินเศรษฐกิจไทยช่วงปลายปีนี้กันดีกว่านะคะ จนถึงปีหน้า มองว่าปลายปีเป็นยังไงบ้างคะ คึกคักไหมสำหรับช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
คึกคักไหมคนไทยก็ชอบเที่ยวนะ ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็วันหยุดเขาก็มีวันหยุดยาวเป็นวันหยุดพิเศษด้วยนะครับ ก็คงไปรับลมหนาวเยอะนะพวกมนุษย์เงินเดือน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ยตราบใดที่เขายังได้รับค่าจ้างยังไม่ตกงานเนี่ย เขาจะไม่รู้สึกเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม ครับ
นะเพราะว่าเขามีเงินเดือนประจำมากลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ยัง ยังเป็นผู้บริโภคที่จับจ่ายใช้สอยอยู่ นะแต่ว่าเนื่องจากกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกันที่มีหนี้ ค่อนข้างสูง นะครับก็ไล่มาตั้งแต่คนอายุ ยี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ยี่สิบห้าเลยนะจบมาใหม่ก็มีหนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
นะครับแล้วก็หนี้ของเรานี่ก็คือหนี้ครัวเรือนเนี่ยแต่เวลาเจาะเข้าไปลึกในไส้ในแล้วเนี่ย เออเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นหนี้อุปโภคบริโภคแล้วก็หนี้บัตรเครดิต
ครับ
นะครับแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยสัดส่วนรวมกันเนี่ยก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะไอ้ตรงเนี้ยก็จะบั่นทอนกำลังการซื้อ นะครับ
ครับ
งั้นคนคึกคักไหมก็คงคึกคักกลับบ้านกันแต่การ ใช้จ่ายอาจจะไม่ได้ ไม่ได้คึกคักตามเพราะว่าตังค์ไม่มีนะพูดแบบภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับจริงๆไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะ
ครับ
แต่ถ้าออกมาในช่วงนี้ทยอยออกมาเนี่ย ปีใหม่เนี่ยเราจะเห็นการจับจ่ายใช้สอยที่สูงแล้วก็สงกรานต์ทีนี้เราจะไปเอาเป็นก้อนเดียวใช่ไหม
อืม
ครับ
แล้วมันก็ไปนู่นนะพฤษภามิถุนาก็ก็ต้องไปว่ากันปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้พอพูดถึงไตรมาสสี่เนี่ยมันมันคงไม่มีปาฏิหาริย์แล้วล่ะเพราะว่าสามไตรมาสของเราเนี่ยบวกได้แค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นต้นปี ปีหกหกเนี่ยเขาก็พยากรณ์ว่าจะโตกัน สามจุดห้า บางสำบางสำนักว่ามันสี่ วันนี้ไม่มีปาฏิหาริย์แหละครับตรงกันหมดละ
ครับ
ทั้งเอกชนแล้วก็รัฐก็คือ อย่างเก่งก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ปีนี้นะ
ครับ
นะครับโตได้ สองจุดห้า หรือ สองจุดสี่ ด้วยซ้ำไปคราวนี้ ปีที่แล้วก็ขยายตัวประมาณ สองจุดหก ก็หมายความว่า มันก็ ก็เป็นประเทศที่ เราไม่ค่อยเศรษฐกิจของเรามันมันซึมอะฮะ
อืมค่ะ
ใช่ไหม แล้วปีหน้าก็ไม่ค่อยดีนะ นะครับปีหน้าก็ไม่ค่อยดีฉะนั้นของคนไทยเราเนี่ยมันก็เหมือนคนไข้ติดเตียงอะ
ครับ
สิบปีแล้วยังไม่ลุกเลยนะ
ครับ
ยังยังต้องป้อนน้ำป้อนสายยางให้อาหารทางท่อกันอยู่เลย
อ่า
นะครับสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเราเป็นบวกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ
อืม
นะเอามา average สี่ปีเนี่ยนะครับก็
ครับ
ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงนะมันเลยความซึมไปแล้วใช่ไหมหรือโตต่ำกว่าศักยภาพหรืออะไรเนี่ยผมก็เลยเทียบเอาแบบคนไข้ติดเตียงเนี่ยนะ
อ่า อ่าครับ
คงเห็นภาพชัดเจนนะครับคือยังต้องให้น้ำให้อะไรสายทางสายยางอะไรเนี่ยเรายังลุกออกมาจากเตียงนี้นี้ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับปัจจัยที่ทำให้เป็นแบบนี้นี่เพราะอะไรครับท่านครับ
หนึ่งก็ถ้าผมวิจารณ์เนี่ยนะก็คือหนึ่งเนี่ยเรา เราเราเสียโอกาสไปเยอะเราเล่นกีฬาสีการเมืองในประเทศนะประชาชนของเราแบ่งเป็นกลุ่มเป็นฝ่ายอะไรเนี่ย
ครับ
นะตั้งแต่ปีอย่างน้อยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยปีสี่ห้าสี่หกเนี่ยตั้งแต่คุณทักษิณถูกปฏิวัติออกไปเนี่ยมันก็เกิดมีกลุ่มสีสีแดงจำได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมสีแดงต่อไปก็มีสีเหลืองมียึดทำเนียบอะไรเนี่ยตอนนี้กำลังไล่คดีกำลังไล่กันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ช่วง
ฮะ
แปดเก้า ปีเนี่ย
อืม
เราก็อยู่ภายใต้รัฐบาลทหาร
ครับ
ที่ไปคบค้ากับหลายประเทศส่วนใหญ่เขาไม่ค้าขายกับเรา
อืม
ใช่ไหม เอฟ ที เอ อะไรเราก็ทำไม่ได้ นะก็คือเราเสียโอกาสไปเกือบยี่สิบปี
ครับ
เนี่ยเศรษฐกิจเราเหมือนกับสตั๊กคือมันมันโตกันแบบแบบโครงสร้างพื้นฐานมีรถไฟไฟฟ้าอะไรแต่ว่าไอ้โครงการพวกนี้มันรายใหญ่ทั้งนั้นนะ คุณไปดูมันเป็นเป็นเมกะโปรเจกต์เพราะในบริษัทที่เข้าไปประมูลมันก็ mega company
ครับ
ใช่ไหมมันก็เงินมันไม่กระจายลงไปอันนี้ปัญหาใหญ่ของเราคือคือเราเสียโอกาสจากปัญหาตัวของเราเองเนี่ยนะครับสองเนี่ยเราติดกับดักเรื่องของ เราไม่คือเราโตแล้วอ่ะแต่เรายังยังจะไปแข่งกับเด็กๆอ่ะ ตอนนี้เราไม่โตนะเราสังคมสูงวัยผมเราหมายความว่า คือเรายังค้าขายอ่ะอุตสาหกรรมของเรายังเป็นอุตสาหกรรมยุค สองจุดห้า นะเราพูดกัน
ครับ
สี่จุดศูนย์ แต่ข้อเท็จจริงเราต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เราเป็นอุตสาหกรรมรับจ้างการผลิตอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรขายยางเป็นตันเลยนะเป็นลูกๆเป็นแท่งเป็นตัน
ฮะ
ส่งข้าวเป็นเดี๋ยวนี้จะกระสอบแล้วก็เป็นเป็นอะไร เป็นถุง jumbo bag อะเวลาส่งออกอะถุงหนึ่งตันอะประมาณนั้นใช่ไหมคือเราควรจะแปรรูปนะมันสำปะหลังอะไรก็ทุกอย่างเราส่งเกษตรเนี่ยเราส่งเป็นตันหมด
ครับ อืม
นะแล้วก็การผลิตของเราเนี่ยรับจ้างผลิตอิเล็กทรอนิกส์อะไรเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
เราไม่มีแบรนด์นะอาหารปลาทะเล frozen ปลากระป๋องเราเนี่ยเวลาส่งออกไปเกือบทั้งหมดเนี่ยเราใช้แบรนด์ต่างประเทศ นะทำให้เราต้องแข่งขันด้านราคาแล้วก็มันก็มีผลเรื่องค่าแรงพอเราแข่งขันด้านราคา มันก็ต้องไปเทียบกับอินโดนีเซีย เวียดนามใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาใหม่ก็มีฟิลิปปินส์ อินเดีย
ครับ
บังคลาเทศเนี่ยกำลังตามหลังเข้ามาเรา ติดๆเนี่ยพอเราต้องแข่งขันราคาเพราะสินค้าเรามันเป็นสินค้าไม่มีแบรนด์ไง อยู่ที่คนซื้อเขาจะไป ไปสั่งที่ไหนผิดเนี่ยไหมฮะแล้วเราก็ต้องไปแข่งกับไอ้สินค้าแบบพื้นฐานน่ะ
อืม
คือเราไม่ได้คือเราใช้มือถือนะเรามียี่ห้อมือถือของไทยแลนด์ไหมเนี่ย
โอ้ไม่มีฮะ
ใช่ไหม
ครับ
เรากำลังโปรโมทรถ อี วี ตอนนี้จีนก็แซงค่ายญี่ปุ่นแล้วแล้วมันไม่มีของไทยบ้างเหรอ
อืมแต่
ใช่ไหมโทรทัศน์
ชิ้นส่วนบางอย่างนี่ก็คือผลิตในไทยนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นแบรนด์ของเราเลย
มันผลิตในไทยเหล็กนำเข้า
ครับ ครับ
แผงวงจรนำเข้าผมอยู่ในธุรกิจโลจิสติกเนี่ย
โอ้ ครับ
มันเห็นภาพพวกนี้เอามาประกอบหมด
อืมครับ
นะแล้วคุณดูโทรทัศน์ของเรามันมีแบรนด์ไทยบ้างไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ
ใช่ไหมเออมันไม่มีนะอะไรมันไม่มีอ่ะแต่ก่อนจะมีบางยี่ห้อชื่อ
อ่า
ชื่อเป็นไทยๆหน่อยดิมัน
วิ
หายหมดคือผมตั้งบอกว่า
วิทยุยังมีอยู่ <laughs> วิทยุยังมีอยู่นะฮะธานิน
เขายังมี
ธนิน
อ่า
อยู่ใช่ไหม
อืม
ครับ
โอเคโอเคเพราะว่าเขาไม่ขายแข่งกับเรา
ครับ
คือผมจะบอกว่าเราไปใช้ชื่อของเขาอ่ะทำให้เราเป็นอุตสาหกรรมรับจ้างไงแบรนด์เขาไง ถ้าคุณแพงเขาก็ย้ายฐานการผลิตไปก็ไปสั่งที่อื่นผลิต
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะเป็นแบรนด์ของเขาไงที่ตรงนี้เนี่ยใช่ไหมคือผมบอกว่าเราติดกับดักพวกนี้เพราะเราติดกับดักพวกนี้เนี่ย สินค้าเราเลยไม่มี high value คือมันสินค้าเรามันไม่ได้ ไม่มีนวัตกรรมของตัวเองแล้วก็มันไม่เราขายของถูกๆอย่างนี้ดีกว่าเราเลยต้องไปกดค่าแรงให้มันถูกนะนี่เป็นปัญหาค่าจ้างค่าแรงต่างๆของเราอันนี้ผมคิดว่าเราติดหล่มเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
เราติดหล่มเลยแล้วเราก็ต้องไปพึ่งการท่องเที่ยวซึ่งเราก็เป็นเบอร์ต้นๆของโลกนะเบอร์สองของโลกใช่ไหม
ครับ
คราวนี้ไอ้ท่องเที่ยวเนี่ย มันก็มันก็มีความอ่อนไหว ใช่ไหม มันมีความอ่อนไหว มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกไหมอะไรไหมนะแล้วก็ต้องไปพึ่งส่งออก ส่งออกก็ขึ้นขึ้นลงตาม เออเดี๋ยวนี้ส่งออกเราก็ลดน้อยถอยลงนะ
ครับ
ใช่ไหม ปีนี้ก็อาจจะไม่โตนะอาจจะติดลบนิดหน่อยสิบเดือนแรกติดลบอยู่สองจุด
ฮะ
สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้ผมว่าอาจจะติดลบสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรก็อยู่ที่อีกสองเดือนสุดท้ายนี่แหละ
ครับ
นะครับงั้นเนี่ยผมถ้าผมจะเทียบเนี่ยนะแล้วแรงงานของเราก็ไม่ค่อยพัฒนานะเราก็พูดกันเรื่อง productivity ศักยภาพแรงงานอะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นผล พวงจากที่ ก็เกิดจากคนไทยเราเองอ่ะเราไม่ชอบไม่ชอบใฝ่รู้นะนายจ้างก็ไม่ชอบเอาเทคโนโลยีมาใช้มันของเราเนี่ย ดูเหมือนกับเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นเยอะนะแต่ในภาคการผลิตเนี่ยมันใช้ต่ำนะพวกเราเนี่ยใช้กันออนลงออนไลน์
ครับ
นะซื้อของกันอะไรอิเล็กทรอนิกส์หมดแต่ว่าในภาคการผลิตของเราเนี่ยยังเป็นการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีต่ำ
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือให้เห็นภาพนะครับว่าเอ๊ะเราติดอะไรแล้วก็ระบบราชการเรามันใหญ่ไป
อืม
นะอันนี้ต้องพูดตรงๆแล้วก็
ค่ะ
ครับ
รัฐเนี่ยเออท่านก็ใจดีอ่ะคือเข้ามาควบคุมแบบพ่อใจดีอ่ะ แล้วก็พ่อพ่อดุด้วยนะ <laughs> ทำผิดนี่ก็ก็มีกฎกติกาเราเยอะเพราะทุกนี้มันไม่เอื้อไง ใช่ไหมภาครัฐต้องหน่วยงานของรัฐต้อง ผมอยากให้คุณท่านท่านนายกเนี่ยลองกลับในทีใหม่นะหน่วยงานของรัฐเนี่ยให้ทำหน้าที่สนับสนุน ไอ้กำกับดูแลเนี่ยเรามาดูแลคนคนไม่ดีอ่ะมีถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะทั้งภาคธุรกิจด้วยเนี่ยนะแต่ว่าเราไปใช้กฎระเบียบไอ้คนเก้าสิบเก้าคนหรือธุรกิจเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำให้การค้าขายเราอะไรมันมันถูกมันยุ่งยากอ่ะ
ครับ
นะผมว่าคิดว่ารวมๆกันก็อาจจะเป็นภาพแบบนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับเรื่องของราคาสินค้าล่ะครับถ้าเราจะดูข่าวช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของการจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำบ้างการขึ้นเงินเดือนข้าราชการเนี่ยนะครับมันจะมีผลอะไรกับราคาสินค้าหรือสภาพเศรษฐกิจไหมครับ
ต้องแยกนะถ้าเป็น ของอะไรอะของของราชการเนี่ยมันไม่เยอะไง
ครับ
เขาสามประมาณสามล้านคนในนั้นก็ยังมีรัฐวิสาหกิจซึ่งไม่น่าจะมาเอี่ยวด้วยนะขึ้นค่าแรงงวดนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ของราชการเนี่ยรัฐวิสาหกิจก็สูงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะ สักห้าแสนเจ็ดแสนล้านเนี่ยมันมันมันไม่เยอะมีผลต่อ จี ดี พี เอ่ออาจจะไม่ไม่มากนะแต่ของเอกชนเนี่ยของเอกชนเนี่ยถ้าจะขึ้นกันสมมติว่าขึ้น ขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ถ้าสี่ร้อยเนี่ยมันจะสิบสามเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ นะว่าจะใช้เงินเฟ้อแบบไหนจะใช้อะไรเนี่ย สมมุติว่า ถ้าเขาขึ้นประมาณใกล้ๆสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็อาจจะกระทบเงินเฟ้อประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ คือ
ครับ
คือครึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ นะเงินเฟ้อก็อาจจะไม่เยอะแต่อย่าลืมว่าไอ้เงินเฟ้อเนี่ยมันเรื่องหนึ่งนะแต่ราคาของเนี่ยมันเรื่องหนึ่ง
ครับ
คืออาจจะไปกระทบสินค้าที่เขาใช้แรงงานเยอะๆที่อยู่ในเป็นต้นทุนการผลิตอยู่ในสินค้า นั้นๆเนี่ย ถ้าต้นทุนการผลิตสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะนะครับเป็นค่าแรงงานเนี่ยก็อาจจะ มันไปกระทบต้นทุนราคาของเขาในประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้นทุนการผลิต นะครับมีค่าแรงอยู่นั้นสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าต้นทุนค่าแรง สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในอยู่ในราคาของเนี่ยก็จะกระทบต่อราคาสินค้า หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้กรณีกรณีปรับสักวันหนึ่งเป็นเพิ่มอีกสักสามสิบเจ็ดบาทเนี่ยนะ
ครับ
นะครับเป็นวันละสามร้อย สามร้อยแต่สามร้อยเจ็ดสิบอะไรประมาณเนี้ยกลมๆเนี่ยนะครับ นะครับก็แต่ว่าดูอาจจะไม่เยอะนะไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่อย่าลืมว่าของที่จะมาถึงผู้บริโภคเนี่ยมันผ่านหลาย หลายหลายอุตสาหกรรมนะที่เขาเรียกว่าโซ่อุปทาน
ครับ
นะนึกออกไหมฮะ ยาสีฟันเนี่ยนะเราอาจจะเห็นยาสีฟันแต่มันก็ต้องมีโรงงานทำหลอดใช่ไหมโรงงานทำกล่องโรงงานทำฝา ยาสีฟันอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างให้เห็นไอ้พวกนี้มันก็จะมีค่าแรงฝังอยู่
ครับ ครับ
ใช่ไหมมีค่าแรงฝังอยู่แล้วมันก็จะถูกบวกมาในราคา สินค้าที่เข้ามาอุตสาหกรรมช่วงสุดท้ายเลยอะ
ค่ะ
นะแต่อย่าลืมว่าในนั้นมันมีแวตด้วยนะรัฐบาลเก็บค่าตรง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมและแวตมันก็บวกไปในค่าแรงด้วยเพราะว่าเวลา ราคาสินค้าเนี่ยมันก็จะถูกบวกไอ้ต้นทุนที่ผมพูดเมื่อกี้
ครับ
มันจะถูกบวกเป็นทอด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 ไปกว่าจะถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยที่เราไปบริโภคเนี่ยลองนึกถึงแล้วกันนะมันมีกระป๋องเนี่ยคุณเปิดกระป๋องมาหนึ่งมันมีโรงงานกระป๋องใช่ไหม
อือฮึค่ะ
ใช่ไหม มันมีโรงงานทำกล่องมีโรงงานทำฉลากมีโรงงานทำนู่นทำนี่ไอ้พวกนี้มันมีค่าแรงหมดไงและมันก็ส่งต่อจนมาถึงมือของคุณเนี่ยมันมีมันอาจจะมีตั้งสี่ห้าคลัสเตอร์อุตสาหกรรมนะไอ้ตรงนี้แหละฮะที่มันอาจจะทำให้ให้ของมันแพงขึ้น
ครับ อืม ครับ
ค่ะอาจารย์คะในฐานะรองประธานสภา องค์การนายจ้างผู้ประกอบการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้ประกอบการไทยยังไงบ้างคะ
คือมันต้องหลุดออกมันต้องหลุดออกจากไอ้ไอ้รับจ้างการผลิตพูดง่ายทำยากนะ
ครับ
ใช่ไหม แล้ว เอส เอ็ม อี เราเนี่ยมันต้องไม่ไม่แบมือไม่ไม่ใช่ไปขอเขาเราต้องปรับตัวเองผมก็ เติมมาจาก เอส เอ็ม อี นะ ใช่ไหมมันต้องปรับตัวเองต่อเรื่องของการเพิ่ม productivity เรื่องของนวัตกรรม
ครับ
นะแล้วก็เรื่องของการทำแผนยุทธศาสตร์ของแผนธุรกิจเนี่ยมันดูเหมือนกับเป็นเรื่องวิชาการนะ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่วิชาการคุณต้องปรับมามาใช้ กับธุรกิจของตัวเราให้ได้นะการผลิตของเนี่ยมันก็พยายามมีแบรนด์ไปสร้างแบรนด์ตัวเอง นะครับแล้วก็พยายามที่จะมีเทคโนโลยีเอ่อพยายามที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับเครื่องทุ่นแรงเพราะต่อไปเนี่ยค่าแรงของเราเนี่ย มันจะสูงคนของเราจะไม่มีแล้วนะคนหนุ่มสาวจะไม่มีตอนนี้อัตราการเกิดต่ำกว่าอัตราการตายอีกห้าปีเนี่ยเราจะเข้าสู่สังคมสูงอายุที่เดินไปไหนไปไหนเนี่ยจะเจอหนึ่งในสี่เป็นคนชรา
ค่ะ
ครับ
อายุหกสิบปีวันนี้ หนึ่งในห้าของคนที่เราเดินกันเนี่ยนะมันจะเป็นคนอายุหกสิบปีอีกห้าปีหรือหกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเหลือหนึ่งในสี่คุณเดินสวนกันเนี่ยนะ นะครับก็จะเจอคนคนแก่ซะเดี๋ยวนี้เราไปไหนนะถึงผมอายุ จะเจ็ดเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่สบายนะไปไหนรู้สึกมันมีพืชพืชร่วมวัยเยอะนะใช่ไหม
ครับ อา
ค่ะ
งั้นเราเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วยท่านพวกนี้จะต้องปรับตัวภาครัฐเองเนี่ย ก็จะต้องไม่ใช่ คือไอ้นโยบายไอ้ที่ประชานิยมมันก็ดีนะชาวบ้านแกก็ได้นะได้นู่นได้นี่เงินดิจิตอลแต่ว่าเราให้เขาได้ตลอดไหมล่ะมันต้องมีไอ้พวกนโยบายที่จะทำให้เขาเขาอยู่ได้ตัวเองอ่ะทั้งคนสูงวัยเราก็ไม่ค่อยไปแก้นะกฎหมาย ค่าแรงอะไรที่มันจะต้องเป็นรายชั่วโมงสำหรับคนสูงวัยที่เขาอาจจะทำงานวันละสามสี่ชั่วโมงอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนหมดนะบริบทของกฎหมายอะไรที่มันเอื้อ นะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้คือเรื่องของข้อห่วงใยของภาคธุรกิจ แล้วก็ประเมินเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้นะครับ มาดูปีหน้ากันหน่อยครับ มองข้ามช็อตไปครับ ปีหน้าเนี่ย ดร.มองว่าสดใสไหมครับ
ปีหน้า มันไม่ใช่อะไรพอ พอเที่ยงคืนมาที่สามเด็ดแตงแตงแตงเนี่ยจุดพลุเสร็จแล้ว
ครับ
มัน reset เศรษฐกิจมันเริ่มเริ่มต้นใหม่ โอ้มันคงไม่ใช่แบบนั้นนะคน
ครับ
ค่ะ
ทุกคนคิดว่าโอ้ปีใหม่แล้วมันจะโอ้มันคงจะเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันมาจากปีนี้ นะมันก็จะไปปีหน้า
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ผมกำลังบอกว่าปีหน้าเนี่ยเขากำลังประเมินว่ามันอาจจะเลวร้ายกว่าปีนี้ นะอันนี้ฟังไปก็น่าน่ากังวลเพราะอะไรนะเพราะว่าปีนี้เนี่ยของเราเนี่ยอาจจะโตได้สัก
ค่ะ
สองจุดสี่ สองจุดห้า เศรษฐกิจโลก ปรับลดลงมาตลอดนะล่าสุดเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็
ครับ
ก็โตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกปีหน้าเนี่ย เขาบวกเรื่องเงินดิจิตอลเข้าไปแล้วนะ
ครับ
นะคะ เอ่อทั้งสสชธนาคารแห่งประเทศไทยก็ประเมินไว้กลมๆเนี่ยนะประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมแต่คราวนี้เราไปดูว่าโลกปีหน้าเนี่ยมัน มันมีปัญหาเยอะนะ
ครับ
หนึ่งอเมริกานี่พูดถึงปีหน้าแล้วนะฮะปีหกหกเจ็ดแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกจะโตได้ยังใกล้ๆกับปีนี้ เห็นไหมฮะ
ครับ
ยังใกล้ๆอยู่สอง สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อเมริกาเนี่ยปีหน้า หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะ ยุโรป หนึ่งจุดหนึ่ง ญี่ปุ่นนี่ยังไม่ฟื้นเลยนะเหมือนเรานะติดเตียงมาไม่รู้กี่ปีแล้ว
อืม
ฮะ
เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยจะ ศูนย์จุดหก จีนเนี่ยโต สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบจีนนี่ถือว่าแย่นะ
ครับ
นะครับถ้าเราเห็นคู่ค้าของเราแบบนี้เนี่ยนะแล้วเราคิดว่าเราเราจะเก่งขนาดนั้นเนี่ยเมื่อเราไปประเทศส่งออกคู่ค้าไม่มีตังค์
อืม
แล้วความเสี่ยงปีหน้าเนี่ยโลกยังซึมแน่นอนความขัดแย้งในภูมิภาคเนี่ยยูเครนฮามาสใช่ไหม
ฮะ
นะแล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ยมันโอกาส คุณคิมนี่แกเกิด มือไวไปกดอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยมันมันเป็นเรื่องเลยนะ
ฮะ ครับ
เหมือนว่าคิมเกาหลีเหนือเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
และของไทยเนี่ย มันเจอเมียน วิกฤตเมียนมา ใช่ไหมเมียนมานี่ต้องติดตามให้ดีนะฮะมันเป็นมันจะเป็นวิกฤต ในภูมิภาคที่ที่จะกระทบไทยมากสุดเนี่ย เพราะว่าเรามีดินแดน
ครับ
ชายแดนต่อจากเขาเนี่ย สองพัน กว่ากิโลเมตรเนี่ย น่ากลัวนะถ้ารัฐบาลเขาเป็นรัฐบาลที่มันกลายเป็นประเทศที่มันไม่มี ไม่ไม่มีรัฐบาลนะแล้วก็ปกครองกันเนี่ยอันนี้มันจะเป็นยังไงคนจำนวนมากจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราหรือเปล่า อะไรนี้พวกนี้เราก็ต้องตั้งรับให้ดีท่านผมว่าปัจจัยเสี่ยงปีหน้าเยอะนะครับแล้วก็อาจจะมากกว่าปีนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ นี่คือสภาพเศรษฐกิจนะครับ ในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าประเมินนะฮะ โดยภาคธุรกิจภาคนายจ้างนะครับ มุมมองต่างๆนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยที่มาพูดคุยกันครับ
ครับครับครับ
วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ